สวัสดีพี่น้องพ้อกันนี่แหละครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับมื้อนี้วันนี้นะครับเป็นอีกมื้อหนึ่งที่มาซ้อมนะครับแล้วก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ทีมงานช่างครับที่สิได้ลงมือ
เอ้า เขา
ฮะ
แบบผมยอมเนี่ย
ย่อมใส่
หน้ารถดิ
เออเดี๋ยวยังกลับออกมาสิได้กลับออกมานะช่างกำลังลงแบบครับพี่น้องครับ นี่ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวางเอาแมคโครมากวดพื้นที่โอเคไล่ระดับมาแล้วครับแมคโครกำลังปรับพื้นที่ให้ครับพี่น้องครับเพื่อสิเตรียมพื้นที่ตรงโซนนี้เข้าไปได้ปรับลงเยอะไหมปะปรับลงเยอะไหม
แค่นี้แหละ
3 เมตร 50ครับพี่น้องช่างกำลังลงแบบพื้นที่ให้แมคโครน้อยเป็นตัวดันดินให้ครับซ้ำหน่อยแล้วน้อยซ้ำหน่อยงอมงองงอเทเพื่อให้เที่ยวง่ายขึ้นครับแล้วก็ให้แมคโครหน่อยเพิ่นเอาหินมาใหญ่ตรงส้นทั้งนั้นมันจะเที่ยวไปได้ครับฮะปรับระดับกันอยู่ครับพี่น้องครับ ช่างเพิ่นลงแบบทางนี้ให้
เว้าจ้ะโอ้ยทั้งห่ม
เอามันออกได้ติทางนี้
รถ
มันออกได้ติหน่วย
ว่าออกได้บ่บะเอาคุณดินไปหมองหัน
ออกบ่ได้เด้
อยู่หม่องสร้างอยู่ท่านแล้ว
ว่าสิให้ว่าหมองนี้ว่าซั่น
นอกจากง่ายแป้นออกเพราะมัน
นั่นหม่องสร้างอยู่เสือสีส้มคนสุดท้ายนั่นน่ะ
กองกันเอายับกองไม้ออก
เขาแนวนี้ว่าบ่มาเปลี่ยนบ่บัดนี้เปลี่ยนไหมสิ จับแล้วทีนี่ สูงกว่ากันหลายปานไหน โอ้สูงข้างบ้านเหรอ
ที่เขาเคลียร์ใส่กัน เอาแม่ก็ใส่เต็มที่ ใส่บริการแม่ก็
เออ
เรามาแต่บุกกองแต่มุ่งความพอ
มาเลยเลยสิได้เบิดมือสิบัดนี้
มันมือ วันนี้แกเราตกเรา
เออ
เดี๋ยวเรายกดินจากหันไปดินไปลง
ไปถมทั้งแก่ทั้งคนเดี๋ยวเขาเฮ็ดตัวนี้ส้นนี่แล้วก่อน
เราแล้วก่อน ใส่บริการนี่เรา ที่แรกว่าผมใส่เรานี่นักเลย
บ่ได้แล้ว บ่ได้ลงบักหลายพุ่นติล่ะ
ช่วยหา แค่17
เฮ็ดก็ลงวิดบ้านตัว
ลงไหนไม่เกี่ยวกับพยาน พยานมันก็บ่เหมือน
เอาแม่นเขาหมดทีละ
ที่เราที่ละ
แม่ปีรถ10ล้อปีรถ10ล้อ
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ต้องขันบ่ไปไว้หุ่นเน่าเปียดเรื่อง พยานบ่ตัวเบิดบ่
พยาไปพยาหลาย
บ่ละบ่หลายนั่นหรอกที่ก้อนนี่ก็บ่มาทางใน
แล้วแต่
อันนี้รู้ดิก็เดี๋ยวไปเยี่ยมเจ้าอันน็อตเจ้า นั่นเด้นั่นนั่นนั่น
ทั้งบ่ได้ใส่เอามาทั้ง
มันอยู่ปากทาง
โอ้ยต้องทำตับตลอดแล้วเวลานี้12เส้นเนาะอันนี้แบบ15เส้นเนาะ โน่นนี่ดอก15เส้น2เส้น
หน้าซี่ว่าแม่นติ
มันมีแม่โคงจักเอเรเลยวะ
อยากทำปั๊ม บ่ได้
เดี๋ยวเอาไส้มาใส่ยักษ์ของลูกกันนี้
โอ้ยบ่ไปหยัง ดินทรายอยู่เดียว ทางนี้ปรับให้มัน5 เซน ยังไล่ระดับบ่ทันลงเลยอยู่ตัวอยู่ครับพี่น้องครับ ช่างก็คาดว่าสิเฮ็ดมื้อนี้มันแล้วแหละครับพี่น้องบ่อยากให้มันข้ามไปหลายมื้อ เพราะพื้นดินเก่าอยู่นี่มันก็แข็งอยู่นะครับแต่ว่าการปรับก็คือ ให้มันหนาดินลงเสมอครับมันได้ระดับ ที่ เอากล้องจับเบิ่งนะครับ ว่าความสูงความต่ำระหว่างโดมกับพื้นบ้าน ได้หยัง
กับเขา
ได้หยังมากิน
ผู้แม่นคุมงานบ่ค่ะ
จ้า
โอ้ย มาคุณหนาคุมงาน
<laughs> เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับบ่ายค่อย ว่ามันสิแล้วมื้อนี้เนาะเฒ่า เฮ็ดไปเฮ็ดมามันละบ่แม่นอ่ะ
บ่แล้วแบบเพิ่นเฮ็ดบ่แล้ว
ลงแบบบ่แล้วครับพี่น้องเพราะว่าต้องวางระดับ แนวระดับให้มันได้ นี่ แต่ตอนนี้เพิ่นย้ายไส้แล้วครับไส้อีก คันหนึ่งกำลังเข้ามาติดอยู่ปากทางครับ
จกกำลังสิไป ดึง
รถจกกำลังสิไปจกเอา ส่งเป็นรูปเป็นร่างแน่แล้วล่ะ พญาสงกรานต์ยังคุ้มอยู่หม่องเก่าอยู่
เราบ่ไปรับเราบ่อยากนอน
แล้วว่าหลับบ่นอนในบนนี้ห่มนี่คือเป็นเตาสาดมาปูนอนเวทดีแต่เฒ่า
เป็นตาเย็นดีวะ
ต้นมะม่วงสามฤดูบ่มีหมากติ
ห่มอยู่หมดมื้อ จักหน่อยวะ
แต่งแล้วก็แล้วแต่ละมื้ออื่นคือสิบ่มีฝนดอกเนาะ
ฝนหมดแล้ว
เอายากจักหน่อยหนึ่งเดือนบินเป็นทรงอันเหนียวเหนียว มันเลยกลยากจักหน่อย
บักจกมันว่า
<laughs>
เห็นน้ำบักจก
เบิกน้ำเฒ่าแก่ตะเนาะ
มีก็มีแต่รุ่นนี้ล่ะ
เอ้ยอยู่ร้านก็ได้ว่าติ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิเป็นทางการแล้ว นี่ใส่สายโรยหน้าครับพี่น้อง ใส่สายโรยหน้าเอาหมวกได้อเฒ่า ไปใส่หมวกมาน่ะ
ยังดี
สร้างกำลังเกลี่ยพื้นที่อยู่
เชียงมามันหนาไปเรื่อย
ไปทั้งที่เขา เราไปนาเราคันบ่แมคโครมาไถเอาแมคโครมาไถเอา เอาไปขยายไว้ดิ ได้ เกี่ยวไว้หรอกหามันปรับแล้วจังห้องยังใหญ่ ออกมาทางข้าง แมคโครมาขวดอีกเทียนึงเขาจังเอาตัวนี้ใหญ่
น้องขวัญเอ้ย ตกมาในมื้อนี้ใจพี่ก็เป็นอะไรที่ตกลงมา คิดถึงลูกเต้า คือลูกเต้าไปขอของคนสบายใจ
อันนี้คือปูนหยังนี่ปูนเฮานี่ติ เอาทันบ่
รถปูนบ่
ปูนคิวแรกเข้ามาแล้ว
ขัดไอ้ว่ามันว่าขัดมันหรือขัดหยาบครับ
ขัดหยาบไหมครับขัดปั้นหนาใช่ไหม
โอ้ย
เออ
ผมมีเครื่อง
เออขันมีเครื่อง นั่นล่ะผมขึ้นยากยุ่งเจ้าสิเมื่อแต่บ่แนวอื่นได้เลยเนี่ย
มืดแท้เลี้ยงมืด
เอาเลยขันมีแนวขัดหนากันนำเลย
ครับ ขัดแล้วรูดบ่
กะ
รูดห้อยไล่บ่
ครับครับ
รูดไล่คือเอา
เอาบ่อไล่ก็ได้มั้งพ่อแบบเดินก็ได้เนาะ เออบ่ต้องไล่ดอกบ่ต้องไล่ ขัดหนาซื่อๆขัดปั้นนั่นซื่อๆบ่ต้องเอาหยาบหรอกเพราะว่าบ่แม่นมันบ่แม่นถนนไหมครับ เออขัดซื่อๆเพราะต้องไปอนาคตก็สิเป็นร้านคือเขา ปั้นหนาปูนไหนซื่อๆ
เรากำลังมาเรากำลังมา
เรากำลังมา
ขอให้เราพูดคุยกันไปก่อน
เออ
ที่
รถที่สองรถที่สอง เสียวให้แล้วครับมือนี้ ยัง แข้งแต่ละเมียดมัน <laughs> มันหนามันบาง อ่ะโอเครถที่สองครับเดี๋ยว3 4 5ก็ได้ อยู่จนว่า แล้วก็แล้วพี่น้องครับ เอาแล้วเขาจะค่อยเบิ่งอีกทีหนึงว่ามันสิเป็นยังไงมันสิเอิดเติร์ดซ้ำใดครับพี่น้อง สักครู่ได้เปิดไฟใส่แล้วพี่น้องครับพอสงกรานต์บอกว่างานนี้ บ่แล้วบ่ยอม <laughs> งานนี้บ่แล้วบ่ยอม ยำหยาบหยาบอยู่นี่พี่น้องครับ น้องๆหนูๆครับลูกเล็กเด็กแดงเขาก็สิเริ่มทยอยมาแล้วมันคือจังสิไปเบิ่งหมอลำคอนเสิร์ตเช้าหน่อยเถอะ นี่คือแนวขัด แนวขัดอะไร แนวขัดปูน นี่เดี๋ยวจะใส่เครื่องขัดเด้งเรื่อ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 งไว้ให้
อีแต่ก็ยังไม่เที่ยงครับ
เออ สิเลี้ยวขึ้นปกติสิใส่คนขัดเด้เพราะหน้าดินมันดัน หน้าดินมันดันจะน้อยน่ะก็สิใส่อัน ใส่คนขัดทั่วไปแต่นี่เพิ่นใส่เครื่อง ก็สิปั่นเครื่องเรื่องเครื่องเรื่องเครื่องเรื่องไปคราวเดียวก็แล้วแล้วครับ คนงานสิเร่งให้แล้วขึ้นนี่วะนะ ใส่ไฟใส่แล้วครับ ใส่แล้วได้แล้วห้อง อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้สมิธสักก่อนนะเถ่าเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าได้พี่น้องกันสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง